สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับผมโอ้โหวันนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแต่งชุดอะไรเนี่ยมิกกี้เมาส์เหรอทำไมน่ารักกันจังเลยนะครับผมแล้ววันนี้เราออกมาทำอะไรกันครับ
ซื้อขนม
แล้วมีร้านขายขนมเหรอ
แล้วช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยนะครับ
อาโอค่ะหนูอยากไปอะไรอ่ะ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยววันนี้อาโอจะพาน้องเฌอเบ็ทกับพี่ออมเล็ตไปร้านยายนะครับ
ใช่เคย
เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมแล้วอาโอก็พามาที่ร้านยายแล้วนะครับผม
เอากดสุ่ม
มีกล่องสุ่มด้วยนะครับอ้าว
เอากด
รู้งบแล้วเหรอวันนี้หยิบของกันเพลินเลยนะ วันนี้อาโอให้งบ10 บาท คนละ10 บาทเอากล่องสุ่มเหรอครับ พี่เอกเอาอะไรครับ น้องเฌอเบ็ทอุ้ยมีลูกแก้วด้วยสวยยังเลยเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยลูกแก้วสวยด้วย
ถามคุณยายสิ 5 บาทเหรอเอาออมเล็ตเอาไหมเอาไปเล่นลูกแก้วไหม
5 บาท
ออมเล็ตเล่นลูกแก้วเป็นไหม
เอาเริ่มเลยอยากได้
โอเคออมเล็ตเอาไปเลยนะหยิบไปเลย1 อัน
โอ้ชอบแบบอยากได้อันนี้ อยากได้อันนี้อ่ะ
น้องเฌอเบ็ทอยากได้อันนี้เหรออันนี้คืออะไรอะครับไฟเย็นเหรอ ซื้อไปแต่ว่าถ้าจะเล่นต้องรอพ่อเอ็มนะโอเคไหม น้องเฌอเบ็ทหยิบไปเลย
กี่บาทอ่ะ
ไฟเย็นน่าจะ5 บาทนะ โอเคน้องเฌอเบ็ทได้ครบแล้วนะครับ
พี่เจ็บไม่ได้ค่ะ
อ้าวก็หนูดึงแต่ของเล่นน่ะหนูไม่ดึงขนมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> น้องเฌอเบ็ทน่ารักมากเลยนะครับ พี่เล็ตนี่พี่เล็ตเขาอยากกินขนมโอ้ยข้างในนี่แดงแจ๊ดแปรดแป๊ดแป๋เลยนะครับผมโอ้โห อะไรก็เป็นสีแดงไปหมดเลยนะครับ
น่ารัก
อุ้ย อุ้ย มันเป็นรูปผลไม้รูปสัตว์ใช่ไหมเอาอันนี้ครับคราวที่แล้วพี่เล็ตจะเอาแต่ว่าไม่ได้เอาเพราะว่าน้องทำหยิบตามนะครับพี่เล็ตก็เลยเอามาเก็บนะครับโอเคไหนใครได้อะไรบ้างเอาออกมาให้เอาดูสิเริ่มจากใครก่อนดี
ก็จะเป็น
พี่เล็ตละกันนะ
ออมเล็ตมีขนม
มีขนม
เยลลี่
นะครับผมเป็นกัมมี่นะครับแล้วก็นี่ลูกแก้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับไม่รู้เล่นเป็นหรือเปล่านะ
กับชม
เดี๋ยวพี่บอกมีกล่องสุ่ม
นี่ก็ชุ่มค่ะแล้วก็มีเพลงชุดค่ะ
แล้วอันนี้อะไรครับ ไฟช็อตที่ไหนเล่า <laughs> เขาเรียกว่าไฟเย็น
ฉันอยู่เรียกภาษาส้มตำ
อยากกินส้มตำเหรอ นี่ไงใช่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่มะละกอ มันคืออะไรรู้ไหมมันคือ
มันก็โด
มั่วแล้วมันคืออะไรรู้จักไหม
ก็ต่อ มันก็คือ
มันคือฟักหรือไม่ก็บวบเนี่ยแหละเอาก็ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่มาคือมันก็คือ โอ้มันมีแต
ไป่
แป้ง
เอาเลยป้าคุณยายมาแล้วไปจ่ายตังค์เร็ว
อันนี้คือของพี่อะไรอันนี้ก็ของเจเบ
ใส่ถุงเดียวกันได้ไหม ไม่เหมือนกันไม่สับสนหรอกเนาะ
ก็คือ
เปลืองถุงคุณยายเขา
ฮะอันนี้2 บาท
2 บาทออมเล็ตได้ขนมอีกครับโอ้ยโอ้ย
5 บาท
อันนี้
ของหนูว่า10 บาทแล้ว 5 บาทไง
5 บาทเหมือนกันไม่เป็นไร
เออสองอันก็ 10 บาท
ไม่เป็นไรค่ะเอาโอ
เราไปแย่งขนมพี่ออมเล็ตกินไหม แย่งไม่ได้นะเราต้องให้พี่ออมเล็ตอนุญาตก่อนว่าพี่ออมเล็ตเขาจะแบ่งหรือเปล่า
แล้วพี่ให้กิน
นี่พี่ออมเล็ตบอกเขาจะให้น้องกินครับพี่ออมเล็ตเอาอะไรมาเพิ่ม
สองอันนี้สามคืออะไรอ่ะโอ้ยแล้วแต่คุณยายอ่ะ
ยำยำ คุณยายเขาไปขายไข่ ไปดูไข่คุณยายไหม
ไม่เอา
ออกไปดูไหมไปเราไปดูไข่คุณยายดีกว่า นี่นะ คุณยายเขาขายไข่ด้วยนะครับ
ไข่ชมพูก็มี
มีไข่ไก่นะครับผม
ทำไมมันเป็นสีชมพูอ่ะ
ทำไมมันเป็นสีอยากรู้ไหมลองถามคุณยายสิ นี่ไข่
ไปชุดสี
นี่คุณยายบอกว่าเป็นไข่ชุบสีนะครับ นี่สิ
ไปชุดสี
ไข่สีชมพู
ไข่สีขาว
ไข่สีขาวคือไข่อะไรรู้ไหม
ป้าเด็กอาโอเจียว
ไข่แปด
อาโอ
เฮ้ยไข่เป็ด
อาโอกับป้าเรียนอยู่ย้อนเลย
ยังไม่จ่ายตังค์เลยรอคุณยายขายของก่อนแล้วเราจ่ายตังค์คุณยายนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวผ่านไปผ่านมา
เดี๋ยวค่อยมาให้
เดี๋ยวค่อยมาให้
เออเอา100ก่อน
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
พูดเพราะๆค่ะ
5 บาทไง
เอา
สองอันก็10 บาท
ขอเอาได้10 บาทเลย
ของคนนี้
ขอคนนี้
10 บาทเหมือนกันนะ
10 บาทโอเคนี่ครับ
ใส่กับพี่ไหม
เฌอเบ็ทใส่ถุงเร็ว
คนละถุง
เอาไม่เอา จะอยู่กับพี่ออมเล็ต
เออ
นี่ออมเล็ตให้ตังค์คุณยาย
จ้า
นี่นะครับผมอาโอก็พามาซื้อขนมร้านคุณยายเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้ย
แล้วก็เนื่องจากตอนนี้อากาศร้อนนะครับน้องเฌอเบ็ทเหงื่อแตกเลย เดี๋ยวรีบพาเด็กๆกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย